สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมเสื้อฟุตบอลต่างๆนะครับรวมถึงแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามหรือเลสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้จะมา preview นะครับ preview อ่า ก็เป็นรีวิวแล้วกันนะครับกับเสื้อฤดูกาลใหม่ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ประจำปีนี้นะครับเป็นเสื้อเยือนนะครับเพิ่งซื้อมานะประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับเพิ่งจะมารีวิวนะครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยปีที่แล้วไม่ได้ทำรีวิวเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้ซื้อเสื้อ <laughs> จริงๆแกซื้อเสื้อปีตกชั้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าซื้อไม่ทันนะครับเสียดายเพราะว่าจริงๆแล้ว อืมไม่มีตังค์นะฮะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือจริงๆแล้วว่าเล็งเสื้อสีดำไว้เป็นเสื้อเยือนแต่ว่า ซื้อไม่ทันจะจองไว้ก็ ไม่ทันไซส์มันหมดก็เลยไม่เอาคือตั้งตั้งใจว่าตั้งแต่ที่แล้วเดือนที่แล้วแล้วครับว่าถ้าจะซื้อถ้าเสื้อไหนเป็นของเราอ่ะเราก็จะได้ซื้อถ้าเสื้อไหนที่มันจะไม่ได้เป็นของเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับกับมันนะฮะเราแค่เล็งๆไว้นะฮะ โอ้ เขาซีลมาอย่างนี้เลยโอเคไม่เป็นไรฉีกซีลแล้วกันนะปึ๊บ ปีนี้ก็อย่างที่บอกนะครับซื้อมาสองตัวนะครับเป็นเสื้อ เสื้อเยือนนะครับเสื้อเยือน แล้วก็เสื้อเรโทรเสื้อเรโทรจะเป็นเสื้อปี สองพันสิบ นะครับก็เป็นเสื้อเยือนของปี สองพันสิบ เขาทำออกมาเป็นเรโทรนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อย่างที่เห็นนะครับดูในรีวิวเต็มได้นะครับเสื้อเหย้าก็จะเป็นเสื้อน้ำเงินนะครับของ Adidas นะครับ ส่วนเสื้อเยือนนะครับปีนี้ก็จะเป็นเสื้อลายสายสะพายคล้ายๆสายสะพายนางงามนะครับ <coughs> อันนี้คือเสื้อเยือนนะครับเสื้อเหย้าเป็นสีน้ำเงินนะครับเสื้อเยือนจะมีสองสีนะครับเสื้อเยือนจะมีสีนี้ลายสีสายสะพายแบบนี้นะครับกับเสื้อสีส้มนะครับเสื้อสีส้มออกเสื้อออกเหลืองๆนะครับ <coughs> ราคา สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับเสื้อตัวนี้เนี่ยคือเสื้อแบบเดียวกันกับเสื้อเยือนเออไม่ใช่ครับโทษนะครับเสื้อตัวนี้เลยแบบนี้เลยนะครับเป็นลายเดียวกันกับเสื้อ Third นะครับหรือเสื้อเยือนแบบที่สองนะครับเสื้อ Third ของปี สองพันสิบ แต่เสื้อ Third ของปี สองพันสิบ เนี่ยคอจะเป็นคอ V นะครับและโลโก้ตรงกลางจะไม่ใช่ Adidas จะเป็นเบอร์ด้านะครับที่เหลือนะครับเหมือนกันอ้อตรงตัวอักษรตรงกลางของเสื้อปี สองพันสิบ จะเป็นตัว K แล้วก็ King Power นะครับเป็น K King Power นะฮะ แต่เสื้อเยือนปีนี้จะเป็นเสื้อลายแบบเดียวกันแต่เป็นคอกลมเป็นคอกลมนะฮะแล้วก็เป็น Adidas เป็นคอกลมเป็น Adidas นะฮะ แล้วก็ตัวหนังสือจะเป็น King Power นะครับจะเป็นสปอนเซอร์นะครับ ลายก็จะเป็นลายเรียกว่าเป็นเสื้อเรโทรดีกว่าเออไม่ใช่เป็นเสื้อเยือนปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แต่ใช้สไตล์เดียวกับเรโทรปี สองพันสิบ นะครับ เรียกว่าเอาของเก่ามารีไซเคิลใหม่ให้ดูดีในบรรดาเสื้อทั้งหมดสามปีเอ่อสามแบบนะครับของฤดูกาลนี้นะครับผมให้แบบนี้เป็นแบบที่สวยสุดเตะตาตั้งแต่ตอนที่ซื้อเตะตาตอนตอนเตะตาตั้งแต่ตั้งแต่เห็นครั้งแรกนะครับก็คิดว่าจะต้องซื้อนะครับ แล้วก็ซื้อมาจนได้นะครับยังไม่ได้ใส่เลยครับ นี่คือเสื้อนะครับเสื้อเยือนเสื้อเยือนปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในในศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับปีนี้อย่างที่ทราบนะครับเลสเตอร์ตกชั้นมาเล่นแชมเปี้ยนชิพตอนนี้ก็ฟอร์มดีอยู่นะครับอยู่จ่าฝูงของแชมเปี้ยนชิพนะครับชนะ เตะมาประมาณสิบนัดนะครับก็แพ้ไปนัดหนึ่งที่เหลือรู้สึกจะชนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ไม่เป็นไร หนทางแชมเปี้ยนชิพอีกยาวไกลนะครับก็ต้องดูกันว่า จะสามารถ ขึ้นชั้นกลับมาพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือเสื้อนะฮะเสื้อ ดูกันดีๆนะครับ ตรงริมตรงริมแขนก็จะเป็นเบียร์ไส้งอนเหมือนเดิมนะครับเบียร์ไส้งอนเหมือนเดิมนะฮะโทษนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าใส่แล้วหล่อไหมใส่แล้วเป็นอย่างไรนะครับโอเค ถอดเสื้อก่อนปุ๊บ ครับเสื้อ เสื้อเยือนเลสเตอร์ซิตี้ประจำฤดูกาลนี้นะครับ เป็นเสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับปกติผมจะใส่เสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล เพราะฉะนั้น ก็ ถ้าไม่จำเป็นจริงจะไม่ซื้อไซส์ L นะครับ เพราะว่าปกติใส่แต่ เอ็กซ์ แอล นะฮะ เรียกว่าเป็นเสื้อใหม่ เสื้อใหม่ป้ายห้อยนะครับเสื้อใหม่ป้ายห้อย ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสายสะพายคล้ายนางงามนะครับ ให้ฟิลนางงามนิดนึงนะ นี่ครับ ใส่แล้วหล่อไหมครับ สาวกจิ้งจอกสยามใส่แล้วก็ต้องหล่ออยู่แล้วนะ สามแต้มครับทุกมิกสามแต้มเพื่อสู่ เราจะไปพรีเมียร์ลีกนะครับเราจะไปพรีเมียร์ลีก เราจะไปพรีเมียร์ลีกต้องได้สามแต้มนะครับสามแต้มเท่านั้น สวยไหม สวยเนาะ ใส่ ใส่ไปเที่ยวก็ดูดีใส่ไปเชียร์บอลก็สวย ใส่ไปแฟชั่นก็โอเคนะฮะนี่คือเสื้อ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับถึง สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ปรับนิดนึงนะฮะ โอเค โอเค กำลังดีนะครับ ไม่หลวม ถ้าใส่ สอง เอ็กซ์ แอล ก็ได้นะครับ แต่ว่า มันจะดูโคร่งนะฮะ เสื้อบอลนะถ้าใส่ดูตัวใหญ่เกินไปนะฮะ มันจะไม่ค่อยแจ่มนะครับ มาดูเสื้อตัวต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นเสื้อเรโทรนะครับ เสื้อเรโทรก็คือเสื้อย้อนยุคนะครับ ผมดู รีวิว ของฤดูกาล สองพันสิบ ทั้งฤดูกาลแล้วนะครับ เขาใส่เสื้อแบบนี้จริงๆครับ เสื้อเหย้าปีนี้เสื้อเรโทรก็ทำออกมาสามแบบนะครับ ปกติไม่เคยทำที่ King Power ไม่เคยทำนะครับ ปีนี้ทำออกมาถึงสามแบบ จะเป็นเสื้อเยือน เสื้อเหย้าปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นปีแรกที่ King Power เข้าไป Take Over สโมสร Leicester City นะครับ อันนี้คือเสื้อเยือนปี สองพันสิบ นะฮะ เสื้อ เสื้อเหย้าก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ คอจะเป็นคอ V มีเดี๋ยวดูในรีวิวก็แล้วกันนะครับ ส่วนเสื้อเยือนอีกแบบนึงจะเป็นแบบนี้ เสื้อจะเป็นเสื้อ Third เสื้อ Third จะเป็นเนี่ยตัวตัวหนังสือเหมือนกันนะครับ เสื้อ Third ของปี สองพันสิบ เนี่ยตัวหนังสือเป็น K King Power อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คอจะเป็น คอ V เป็นคอ V นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอกลม แล้วก็คอกลมอันนี้เป็น Adidas นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวหนังสือ King Power แบบใหม่นะครับ อันนี้คือเสื้อเรโทรปี สองพันสิบ นะครับ ดูข้างหลัง ผมดูแล้วส่วนตัวจริงๆไม่ค่อยชอบสีเหลืองนะ แต่ว่าเสื้อเหลืองตัวนี้มันสวยจริง มันสวยจริงๆนะครับเออลืมไปตอนนี้ราคา สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ สามารถซื้อได้ที่ King Power รางน้ำแล้วก็สาขาอื่นนะครับ ส่วนเสื้อเรโทรนี่ราคาอยู่ที่ เอ่อ พันเก้าร้อย พันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาทำออกมาสอง สามแบบนะครับ แบบนี้คือแบบเยือนแล้วก็แบบเหย้าสีน้ำเงิน และอีกตัวหนึ่งที่เขาทำออกมานะฮะ จะเป็นเสื้อเยือนปีแชมป์นะครับ ราคา สองพันห้าสิบ บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เสื้อเยือนปีแชมป์จะเป็นเสื้อสีดำแล้วก็เป็นลายคล้ายๆลายเพชรน่ะอันนั้นทำออกมาก็ก็จริงๆสวยหมดเลยนะฮะ แต่ก็ ลังเลนะฮะ ลังเลเอาเสื้อเอาเสื้อเอาเสื้อเหลืองมาก่อนนะฮะ เอาเสื้อเหลืองมาก่อน จริงๆแล้วก็จะบอกจะบอกว่าเป็นคนเสื้อเหลืองก็เกรงใจ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อไซส์ เอ็กซ์ แอล เหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นคนชอบไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ ไซส์อื่นใส่แล้วไม่ค่อย ด้วยความที่ไม่เคยลองมาก่อนนะครับ คอครับเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ไหมครับ คอครับเหมือนกัน หนัก เอ็กซ์ แอล นะเนี่ย จะเป็นเสื้อ มีปกคอนะครับ มีปกคอ เอ็กซ์ แอล ก็ยังพุงออกนิดๆนะครับ ต้องต้องเขมวนิดนึงนะครับ เอ็กซ์ แอล ก็ถ้าใส่ สอง เอ็กซ์ แอล ก็ไม่ไหวนะ หลวมไปนะฮะ นี่คือเสื้อเรโทร เสื้อเรโทรปี สองพันสิบ นะครับ ก็คือเหมือนเสื้อของจริงทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายตัวหนังสือโลโก้สปอนเซอร์ต่างๆนะครับ จะเหมือนเสื้อเยือนปี สองพันสิบ เลยนะครับ ต่างแค่ว่าเขาทำออกมาใหม่นะครับ ทำออกมาใหม่ ผ้านี่จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างมันนะครับ เป็นผ้ามัน ก็ เหมาะใส่แฟชั่น เหมาะใส่ไปเที่ยว เหมาะใส่ตอนที่กำลังท้องที่แบบไม่ป่องเกินไป พอดีพอดีกินข้าวมาเยอะนะครับ ก็เลยท้องป่องนิดนึงนะครับ เสื้อตัวนี้ก็เลยจะดูคับนิดนึงนะฮะ แต่ว่าไปลองใส่หน้างานดูก่อนก็ได้นะครับ อาจจะเหมาะกับ สอง เอ็กซ์ แอล มากกว่า แต่ผมว่าถ้าใส่ สอง เอ็กซ์ แอล มันจะ กลัวมันจะโคร่งอ่ะ กลัวมันจะมันจะลุ่มล่ามเกินไปนะครับ สำหรับเสื้อเรโทรปี สองพันสิบ นะครับ เสื้อเรโทรปี สองพันสิบ สามารถซื้อหาได้นะครับ ออกทำออกมาจำนวนจำกัดนะครับ ไม่ได้เยอะนะฮะ บางทีหมดแล้วหมดเลยนะครับ เพราะปกติที่ผ่านมาในรอบ สิบสาม ปีตั้งแต่ในรอบ สิบ ปี ผมยังไม่เคยเห็นเขาทำเสื้อเรโทรออกมาขายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรโทรเก่าย้อนยุคแบบของฝรั่ง ที่อังกฤษผมเห็นเขามีเรโทรแบบย้อนยุคไป ยี่สิบสามสิบ ปี เคยเห็นออกมาทำขายอยู่ สามารถสั่งออนไลน์ได้แต่มันราคาค่อนข้างสูงในการนำส่งนะครับ แล้วก็เสี่ยงเรื่องภาษีด้วย โอเค ก็นำเสนอกันพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับเสื้อ Leicester City นะครับ ถูกอกถูกใจก็ลองเช็คทางออนไลน์นะครับ หรือไม่ก็ไปซื้อที่ King Power นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับฟังเช่นเช่นเคยนะครับ และจะมีโอกาสนำเสื้อตัวอื่นหรือว่าสินค้าหรือว่าของต่างๆอย่างอื่นมารีวิวเพิ่มเติมในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ตรงแขนไม่มีโลโก้อะไรนะครับ เป็น สองพันสิบ จะเป็นปีที่เลสเตอร์อยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะครับ เป็นปีแรกที่ King Power เข้ามาเทคโอเวอร์ แล้วก็เอ่อเป็นยุคที่มีเปาโลซูซ่าเป็นโค้ช แล้วก็มีสเวนโกรันเอริกสันเข้ามานะครับ แต่ฟอร์มก็ยังไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ อยู่ประมาณอันดับ เจ็ด อันดับ สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้มียังไม่ได้มีลุ้นในการขึ้นชั้นนะครับ กว่าจะมามีลุ้นก็ช่วงประมาณปี สองพันสิบเอ็ด หรือ สิบสอง นี่แหละเขาเริ่มมีลุ้นนะครับ ก่อนที่จะมาได้ขึ้นชั้นจริงๆ ก็คือปี สองพันสิบสาม นะครับ ได้ขึ้นชั้น <coughs> ก็ประมาณ สี่ ปี โอเค ขอบคุณครับฟังนะครับ หล่อไหมหล่อไหม เหินช่วยไหมเหินช่วยไหมอืมเก้อเก้อเหินช่วยไหม โอเค